ครับโอ้ไข่พุ่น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  นี่นี่พี่พี่น้อง เป็นตาเสียดายเลยครับนี่เห็นบ่ นี่เขาจะไข่ ไข่หลายครับพี่น้องนี่ผมว่าสลามยางมันหอดใส่ตัวนี้น้ำท่วมแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยนี่ นี่แหละครับฝากไปถึงคนกำลังจะเฮ็ดบ่อเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ข้อผิดพลาด นะครับจังสีบ่ได้เกิดขึ้นอีกพ่อแม่พี่น้องก็จะได้มี หอยไว้ในพื้นที่เจ้าของ คือถ้าฝนตกกันสิเฮาก็ต้องมีบ่อน้ำล้นนะครับพี่น้องครับบ่สะดวกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าต่างมาคุยมาเว้ากัน นี่ครับเพิ่งขึ้นไข่อยู่อาจจะ สองสามมื้อที่แล้วนะครับนี่ โอ้ยเบิ่งดีครับพี่น้องครับ ไข่มีแต่ สวยๆเลยครับนี่ เต็มจำบำเลยนี่ปุ่นปุ่นอยู่ข้างใต้ก็มีปุ่น โอ้ ปิดบัง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งทีละ ไข่หอยทั้งนั้นเลยนะครับเบิ่งทีละจมน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นตาสิตายแห้งเลย เอาไปฝากครับไปซื้อเขาก็หลายตังค์นะครับพี่น้องครับ นี่นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ โอ้มันขึ้น ปกติฟังทั้งโซนนี่เขาจะขึ้นไข่บ่ได้ เนื่องจากมีมดคันไฟ เขาก็หูคือกันนะครับพี่น้อง บ่ได้ขี้ลายไปนั่นนะครับ เบิ่งติล่ะปีหน้าบ่าวสลามก็สิมีหอยเพิ่มขึ้น มีแต่หน่วยงามๆครับแล้วก็ไข่ใหม่ๆเลยครับวัง สัปดาห์ก่อนนี่ครับพี่น้องครับ บ้านนี้ พวกนี้ครับนี่ กำลังจะออก ออกมาแล้วก็มีเขาก็จะอยู่ในนี่นะครับ แล้วก็ผมจะเอาไปปล่อยลงพร้อมกันทีเดียวเลย นี่ครับนี่ หลายโตครับ หลายไข่หลายฟองนะครับเขาออกบ่เบิดแต่ว่าก็ติดมานะครับบ่าวสลามก็ทำการ ถ้าเอาลงไปพร้อมกันนะครับ
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวสลามทองเนตรจะพาพี่น้องเฮาไป เก็บไข่หอยครับพี่น้องเนื่องจากว่าฝนตกครับพายุเข้าน้ำขึ้นแบบแห้งเลยครับพี่น้อง แล้วก็ กรมอุตุเพิ่นว่าครับพี่น้องเขา หลายมื้อเลยครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะเขาจะจม น้ำจะท่วมแล้วจะเฮ็ดให้หอยมัน ฟอครับพี่น้องครับนี่ นี่ตัวนี้จะออกแล้วครับพี่น้องนี่ เริ่มดำแล้วไข่เริ่มนุ่มแล้วครับนี่ ถ้าเวลาเขาจะออกมาครับพี่น้องนี่เห็นบ่ ไข่เขาจะเขาจะเริ่มนุ่มๆครับ นี่ อ่านี่ครับเริ่มเป็นโตหอยแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเอาไว้ก็คือบางที่อาจจะบ่ฟักออกมาก็ได้ครับพี่น้อง เอ่อภาพบ่ค่อยโฟกัสปานใดเนาะ นี่ครับ ที่แรกเขาจะเป็นไข่นะครับ สีขาวแล้วก็แข็งนะครับ พออายุเขาได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ เปลือกเขาจะเริ่มนิ่มนะครับนิ่มแล้วก็จะเป็นตัวหอยนะครับพี่น้องเห็นนี่ อยู่ข้างในนะครับเป็นใสๆนะครับ เขาจะไปฟักอีกบ่กี่วันนะครับเขาก็จะ ออกมาแล้วก็ลงน้ำหา หาอาหารกินเองตามธรรมชาตินะครับนี่บ่าวสลามเสียดายครับพี่น้องบักหลายหนึ่ง ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับน้ำขึ้นท่วมเลย นี่ครับพี่น้อง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็จะเอาข้อผิดพลาดนะครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็นำไปปรับใส่เนาะครับพี่น้องเนาะ ในกรณีที่พายุเขาสินะครับพี่น้องบ่าวสลามนี่ถือว่า เป็นข้อผิดพลาดของบ่าวสลามเองก็คือเฮาบ่มีบ่อน้ำล้นครับเฮาบ่มีบ่อน้ำ เวลาน้ำมัน เฮาต้องการในระดับเรามันบ่สามารถที่จะระบายออกไปได้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เคยท่วมนะครับพี่น้องอยู่จุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดเฮาบ่ได้วางแผนไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดนะครับ อ่า เริ่มจะเฮ็ดบ่อนี่ก็นี่แหละครับ แนะนำให้มีบ่อน้ำล้นนะครับ เห็นบ่ครับหอย นี่นี่กรณีนี่ครับ ถ้าถ้าบ่มีปัญหาเรื่องน้ำล้นนะครับนี่ครับลูกหอย ตัวนี้จะเป็นลูกหอยนะครับนี่เล็กๆนี่ครับ เพิ่งลงเดินครับพี่น้องครับ เป็นลูกหอยปังนะครับทั้งทั้งหลายแลนี่ครับพี่น้อง ในในรุ่นปีนี้พ่อแม่พันธุ์ผมก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ให้ผลผลิตลูกหลายนะครับตัวนี้คือรุ่นตั้งแต่ บาง ต้นปีกายนะครับพี่น้อง นี่ เขาเริ่มผสมพันธุ์กันแล้วครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นรุ่นลูกนะครับพี่น้อง อ่าผสมพันธุ์แล้วก็จะขึ้นวางไข่นะครับจะไข่อยู่ อ่าทั้งปีเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับเนาะมีหอยปังเลี้ยงหอยปังก็ดีครับซื้อเขากับให้ปังๆเนาะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังก็ให้ปังๆนี่ครับบ่าวสลามกับผ้าพี่น้องเขามาเก็บโอ้แต่ว่าหลายอยู่เด้ครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะเห็นซ้ำใดเนาะ นี่ ในกรณีนี่คือกันครับนี่ น้ำครับน้ำ โอ้เบิ่งทีละแตกเบิดเลย นี่ครับลูกน้อยเขา มันเป็นแต่เสียดายนะครับตัวนี้ก็เริ่มแต่ทยอยออกแล้ว นะครับ แต่ว่าพวกที่เพิ่งมาวางไข่ใหม่ๆครับคือจังซี่ มันก็ ถ้าเอาไว้จักสองสามมื้อก็คือ จะเป็นไข่เสียนะครับพี่น้องเพราะว่า มัน โดนน้ำหลายโพดนะครับพี่น้องบ่มีอากาศอหย่างต่างๆเนาะ นี่เขาก็จะเอาไป ฝักไว้ในบ่อนะครับอีกบ่อหนึ่ง อย่างหน่อยๆก็นี่ครับตัวนี้จมน้ำเลยครับพี่น้อง อยู่ข้างล่างนะครับ อย่างหน่อยๆเขาก็อาจจะได้อยู่ บ่ได้หน่อยก็ได้หลายครับพี่น้องนี่
มีเป็นสี่สิบห้าสิบหั่งครับ โอ้แต่เสียดาย บรรยากาศก็เป็นตะนอนแน่งครับก็เลยบ่ได้ลุกขึ้นมาเมื่อคืนนะครับมันตกแต่คืนแล้วล่ะ นะครับแล้วก็สิตกไปอีก สามสี่ มื้อว่าซั่นปาด สามสี่ มื้อ หอยผมก็เน่าถิ่มพอดีเนาะเป็นตาเสียดายนะครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมา ลุยฝนนำกันนะครับพี่น้องครับ โอ้ ประเด็นมันคือน้ำมันขุ่นแล้วมันจะบ่เห็นนะครับ เฮาก็เอาซ้ำเฮาเอาได้เนาะ นี่ ลูกหอยเต็มเลย เพราะว่าผมเพิ่งกำจัดหมดนะครับใส่ผงโรย นะครับกำจัดหมดเขาก็เริ่มขึ้นวางไข่ได้ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวเล็กครับตัวเล็ก ตัวนี้เป็นรุ่นตัวเล็ก มันจะมีหลายใส่ หลังจากนี้ก็จะเป็นหลายรุ่นเลยครับเพราะว่าเขาจะออกลูกอยู่ทั้งปี บัดผมก็จะขยายให้เต็มท้องให้ท้องหน้าไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อ่าเป็นให้มันขึ้นระบบ นิเวศกลับคืนมาสู่ สมัยดั้งเดิมนะครับพี่น้องมีหอยมีปูมีปลากิน แบบธรรมชาติเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่งขึ้นขึ้นเพิ่ง เพิ่งขึ้นมาไข่ครับนี่ เนี่ยบ่เกิน บ่เกินตอนเย็นครับ บ่เกินตอนเย็นแน่นอนนี่น้ำท่วม นะครับบ่าวสลามก็จะเก็บ โอ้เก็บกู้ระเบิด เริ่มจะเป็นโตแล้วครับตัวนี้เริ่มไข่จะดำแล้ว ย่างหน่อยๆก็ต้องเหลือแล้วครับหรือบ่ต้องรอดละประมาณ หลายสิบตัวนะครับ ก็วางไว้ เนาะ แล้วก็พุ่นครับโอ้ไข่พุ่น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  นี่นี่เพื่อนพี่น้อง เป็นตาเสียดายเลยครับนี่เห็นบ่ นี่เขาจะไข่ ไข่หลายครับพี่น้องนี่ผมว่าสลามยางมันหอดใส่ตัวนี้น้ำท่วมแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยนี่ นี่แหละครับฝากไปถึงคนกำลังจะเฮ็ดบ่อเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ข้อผิดพลาด นะครับตั้งสีบ่ได้เกิดขึ้นอีกพ่อแม่พี่น้องก็จะได้มี หอยไว้ในพื้นที่เจ้าของ คือถ้าฝนตกกันสิเฮาก็ต้องมีบ่อน้ำล้นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวสลามเอาใส่ในนี้แล้วกัน จะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปฝักนะครับ อู้เบิ่งติละ ซ้ำนี่ก็เป็นร้อยเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าไข่ไข่หนึ่งนี่รู้สึกว่าไข่จะใหญ่ แล้วก็น่าจะได้หลายนะครับ บ่าวสลามเอาซ้ำเห็นนะครับ <laughs> มันแนมบ่เห็นเนาะน้ำมันขุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้แต่เสียดายจังครับ ส่วนมากมันจะอยู่เดี๋ยวไปเอาพวกที่เห็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ครับ โอ้ยพาพี่น้องมาลุยฝนคักเด้อมื้อนี้ บ่สะดวกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าต่างมาคุยมาเว้ากัน นี่ครับเพิ่งขึ้นไข่อยู่อาจจะ สองสามมื้อที่แล้วนะครับนี่ โอ้ยเบิ่งดีครับพี่น้องครับ ไข่มีแต่ สวยๆเลยครับนี่ เต็มจำบำเลยนี่อาจจะ หลายสิบหลายร้อยฟอง โอ้บางที ถ้าเขาขึ้นไข่หมองใดหมองหนึ่งนะครับมันจะเขาจะสังเกตได้ว่าเขาจะขึ้นมาน้ำกันนะครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง พูนพูนอยู่ข้างใต้ก็มีพูน โอ้ ปิดบัง <laughs> นี่ครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งทีละ ไข่หอยทั้งนั้นเลยนะครับเบิ่งทีละจมน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นตาสิตายแห่งเด้ เอาไปฝากครับไปซื้อเขาก็หลายตังค์นะครับพี่น้องครับ แน่แน่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ โอ้มันขึ้น ปกติฟังทั้งโซนนี่เขาจะขึ้นไข่บ่ได้ เนื่องจากมีมดคันไฟ เขาก็หูคือกันนะครับพี่น้อง บ่ได้ขี้ลายไปนั่นนะครับ เบิ่งติล่ะปีหน้าบ่าวสลามก็สิมีหอยเพิ่มขึ้น คาดว่าถ้าฝนหยุดนะครับพายุหยุดนี่ก็จะ อ่าก็จะขึ้นไข่อีกอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง มัน เก็บเป็นลอยหั่งอยู่มั้งครับนี่ผมยางบ่ทันยางไปใส่อยู่เด้นี่ นี่ มีแต่บักหลายบักหลายเลยครับนี่ ไข่หอยนะครับเอาไปฟัก ถ้าบ่ฟักก็ เบิ่งเด้อครับมันจมน้ำ บักหลายฟองหนึ่งพุ่น พุ่นพุ่นไข่เลี้ยงกันอุ้ย อู้หลายแห่งตัวครับพี่น้องครับ นี่ขึ้นมาไข่ข้างบนก็มี ตัวนี้ อาจจะบ่วิดครับ เอาเก็บให้เบิดเลย เก็บไข่หอยนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราบ่เก็บมันจะเป็นไข่ฟอทันทีเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขาบ่ได้ฟักในน้ำเด้อครับพี่น้องต้องเข้าใจเขานำนะ หอยพวกนี้เป็นหอยที่กึ่งบกกึ่งน้ำนี่ครับ ตัวนี้จะเริ่มเริ่มเริ่มจะออกแล้วครับนี่ จะเริ่มเป็นสีดำ ส่วนตัวนี้ปุ้ยไข่แบบใหญ่ครับ อู้ โอ้ยแบบใหญ่ ล้างน้ำนิดหน่อยได้ครับ ปาดเบิ่งทีละครับ สิบ่ได้เป็นสองสามร้อยก็ให้มันอยู่ไปเลยครับพี่น้องเนาะ พุ่นบ่าวสลามเก็บแป๊บเดียว เดี๋ยวจะเก็บ ให้มัน ทุก สองขางเลยครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งทีละ แต่มีโตนแห่งเถอะเนาะ มีโตนคนกับปานนั้นครับตากฝน นี่ครับแค่ แค่จุดเดียว นี่บ่าวสลามก็เห็นอีกแล้ว คุณอยู่ทางใต้คุณครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหาวิธีการหม่องนี้มันชันนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้น้ำบ่ทันขึ้นมาท่วมครับก็จะเห็นขาวๆอยู่ นะครับ ฟังผุนก็มีนะครับมันจะไข่ ตามฟังตามบ่าวสลามเว้าให้ฟังนะครับว่ามันไข่ย่อยขึ้นไข่ แบบร้ายครับพี่น้องน้ำมาท่วม ขอผิดพลาดคือเฮาบ่ได้เตรียมการ โอ้ผุนเต็มเลยครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้องครับ โอ้ พี่ ไข่เต็มเลยพุ่น ถ่วมเป็นถ่วมครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสลามจะ พาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ก่อนเรื่องของเรื่องนะครับถ้าเราปล่อยให้น้ำลดนะครับพี่น้อง อันดับแรกบางที่แม่มันก็กินนะครับนี่ นี่ครับ แม่มันก็กินคือกันเลยครับบางกรณีนะครับพี่น้องครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก่อนฝนจะมาครับพี่น้องครับ จะเต็มไปด้วย ลูกหอยเลยครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไข่หอยบ่ทันได้เก็บเดี๋ยว จักหน่อยก่อนให้พี่น้องเบิ่งนี่ก่อน นี่ครับ นี่มีแต่ลูกหอยปังเลยครับนี่ จับอยู่น้ำหญ้า โอ้ จับอยู่ตามหญ้าครับนะ มันยังตัวน้อยอยู่ครับพี่น้องตัวใหญ่ก็เริ่มจะ ซ้ำหอยลูกหอยจูบครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวมัน ถ้าน้ำท่วมมันจะเป็นลักษณะนี้สิครับพี่น้องก็ว่าสลามต้องเก็บขึ้นนะครับนี่ ตัวนี้บ่ฟักได้ครับพี่น้องเด้อ นี่ นี่นี่คือนี่คือไข่เสียครับ จมน้ำอยู่ นี่ครับมันจะฟักบ่ออก นี่คือจมน้ำอยู่บ่กี่มื้อได้เลยครับนี่ก็จะมีตัวออกตัวบ่แต่ว่า เปอร์เซ็นต์บ่ออกนี่มี มีแบบหลายครับพี่น้อง นี่บ่มีโตเลยครับ นี่มันจะเป็นเขียวๆอยู่ข้างในเหมือนไข่เน่าครับ เพราะว่าเขาต้องการอุณหภูมิที่ ชื้นๆนะครับแต่ก็บ่ได้ ถึงกับเปียกนะครับแฉะ มีอากาศถ่ายเทได้ น้ำถือบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าอย่าให้เข้าจมน้ำเดี๋ยวว่าสลามจะขออนุญาตนะครับไปเก็บให้เรียบร้อยเบิดก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามัน ต้องใส่สองมือเนาะพี่น้องบ่าวสลามใส่โทรศัพท์ถ่ายปกติก็ใส่โทรศัพท์นะครับพี่น้องถ่าย นี่เห็นบ่ เต็มไปเบิดเลยเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเอาซ้ำเห็นก่อนเด้อครับนี่ ถ้าน้ำลดนี่ก็จังว่ากันอีกนะครับบางที่อาจจะดูดน้ำออกบ่จักครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาไข่ไปฟักนะครับ โอ้ฝนตกบรรยากาศหนานอนเว้นนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับเบิ้งเดียวครับพี่น้อง หม้อหุงข้าวหน่อยๆครับได้เครื่องหนึ่งครับพี่น้อง น่าจะประมาณ หลายฟองครับประมาณห้าสิบกว่านี่บ่าวสลามเอาได้ซ้ำพี่น้องเห็นนั่นแหละครับ ซ้ำ ซ้ำเห็นเนาะ <laughs> เอาได้ซ้ำเห็นครับพอดีว่าน้ำมันขุ่นอยู่ข้างล่างนะครับเอาบ่ได้นี่แบบหลายเลยเมื่อก่อนน้ำมันลดมันก็ขึ้นมาวางไข่บ่ บ่เกินจากระดับน้ำบ่เกินคืบหนึ่งนะครับพี่น้องหนึ่งคืบนะครับ หรือประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับมันจะไข่อยู่ประมาณริมน้ำ บัดนี้น้ำมันก็ขึ้นมาหลายนะครับบวกข้างล่างนะครับก็บ่ได้ก็ได้ซ้ำนี่เดี๋ยวบ่าวสลามจะพาพี่น้องเอาไปฟักครับพี่น้องแล้วก็รอติดตามผลต่อไปว่ามันจะฟักออกซ้ำใดเนาะครับพี่น้องเนาะครับผมมาแล้วครับพี่น้อง นี่คือไข่หอยที่เขาเก็บได้เด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งดิล่ะ หม้อหุงข้าวนะครับ รุ่นน้อยนะครับ เครื่องเลยครับเครื่องหนึ่ง มันสิได้จักฟองครับพี่น้องนี่สิได้จักหั่งสิได้จักไข่ บ่าวสลามเพิ่งอัดคลิปไปเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะครับพี่น้องแล้วก็ นี่ครับ ตั้งแต่เอาผงนะครับโรยบ่ให้มดแดงไฟเข้ามารบกวนในการวางไข่ของ หอยปังนะครับเขาก็จะเริ่มขึ้นมาไข่นะครับแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์กว่า บานี้บ่าวสลามจะเอาขึ้นมาก็คือเป็นบ่อฟักนะครับเป็นบ่อเทียมบ่อฟักนะครับเป็นกระบะปูนแล้วก็มีน้ำนะครับ ในส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งจะเป็นดินนะครับบ่าวสลามจะเอาดินนี่ครับจะเป็นดินเหนียวดินล้วนนะครับมาไหวนะครับเพื่อให้เขา มาฝักอยู่จุดนี้นะครับประมาณ อ่า สองสัปดาห์นะครับอยู่ประมาณสอง สองถึงสามสัปดาห์นะครับเขาก็จะเริ่มเป็นหอยแล้วก็จะย่างลงน้ำไปนี้นะครับ แล้วก็เขาจะเอาไปปล่อยบ่อ พ่อแม่เขานะครับแล้วก็บ่ออื่นๆนะครับอยู่ด่านผุนนะครับพี่น้องครับ อ่า นั่นแหละครับพี่น้องนี่ก็เลยนะครับจะพาพี่น้องมา เฮ็ดบ่อฟักเนาะแล้วก็มานับเบิ่งนะครับนี่ อ่านี่ครับพี่น้องมาแล้วนี่บ่าวสลามทำการเอาดินนะครับใส่ไว้แล้วก็จะมีน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ในทำเลหม่องนี้จะมีแดดส่องแบบลำไรเด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อให้ไข่เขาออกแบบสมบูรณ์นะครับมันจะมี มีส่วนมีผลนำนะครับพี่น้องถ้าเราใส่ที่มืดเลยเนี่ยจะบ่ค่อย อ่าได้ผลนะครับพี่น้องบานนี้เราจะ นี่ครับ ประมาณหนึ่งคืบนี่ครับ ให้เขาอยู่ว่างได้ก็ได้นะครับภายในหนึ่งคืบห่างจากน้ำนี่ครับประมาณนี้ เขาจะฟักออกดีครับพี่น้องอ่าบ่าวสลามก็สิเริ่มจับแล้วก็วางเข้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งดีครับพี่น้องครับ โอ้ย บักหลายเลย ดอกนี้นะครับนี่เขาก็จะวางเข้าไปปกติเองสิครับ อืม วางเบาๆครับวางไปเรื่อยๆครับนี่ ให้เต็มพื้นที่ไป นะครับ เดี๋ยวนะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับเขาก็จะเริ่มนะครับ ไข่เขาจะเริ่มนิ่มๆแล้วก็จะเริ่ม ย่างลงมาหาน้ำเองนะครับพี่น้องครับ บางที่เขาก็จะยังอยู่ในไข่เขาอยู่ก็จะรอช่วงฝนตกลงมาเขาก็จะย่างไหลลงมาน้ำน้ำด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับก็เลี้ยงเลี้ยงไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง อ่ะนี่เนาะเดี๋ยวบ่าวสลามจะเลี้ยงแล้วก็จะนับให้พี่น้องเบิ่งว่ามันได้จักฟองจักไข่นะครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ ก็คือเฮาได้จำลองนะครับแบบธรรมชาตินะครับพี่น้องให้เขาฟักแล้วก็เดินลงมาหาน้ำโดย ไอ อัตโนมัติของเขานะครับหลังจากเขาฟักออกจากเปลือกไข่แล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับพี่น้องครับ บานนี้ครับพี่น้อง เราต้องระวังก็คือเด้อครับระวังมดนะครับเขาจะมากินไข่เนาะ เป็นพวกมดคันไฟแหละครับพี่น้องแล้วก็มด ในบรรดามดนะครับพี่น้องก็ ดูแลเอาดีๆนะครับรอบข้างเขาก็เบิ่งให้สะอาดสะอาดไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ บานนี้ครับบ่าวสลามจะเอานี่ครับเอาแหนแดงมาไว้นำเพราะว่าเพื่อเขาลงมาเขาจะมีอาหารกินนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่าหรือบอกกับเป็นโฮมบ่ให้เขาถือแดดนะครับ เพราะว่าน้ำเขามันตื่นเพื่อน้ำมันห่อนนะครับเอาใส่ไว้นะครับตัวนี้บ่ได้ใส่ขี้งัวขี้หยังนะครับเขาก็จะเริ่มเปื่อยกับพอดีลูกหอยก็จะกินได้นะครับ อืม นี่ครับบ่าวสลามนับได้ทั้งเบิดหกสิบกว่าฟองครับพี่น้องครับเบิ่งดิล่ะ นี่ครับเอาว่างว่างว่างไว้จังซี่ เขาก็จะ ฟักออกเองเขาเด้อครับพี่น้องเด้อ มีแต่หน่วยงามๆครับแล้วก็ไข่ใหม่ๆเลยครับวัง สัปดาห์ก่อนนี่ครับพี่น้องครับ บานนี้ พวกนี้ครับนี่ กำลังจะออกออกมาแล้วก็มีเขาก็จะอยู่ในนี่นะครับ แล้วก็ผมจะเอาไปปล่อยลงพร้อมกันทีเดียวเลย นี่ครับนี่ หลายโตครับ หลายไข่หลายฟองนะครับเขาออกโบเบิดแต่ว่าก็ติดมานะครับบ่าวสลามก็ทำการ ถาเอาลงไปพร้อมกันนะครับเบื้องนี้ครับง่ายๆครับพี่น้อง ถ้าบ่เอามาเฮ็ดจังสีก็เสียดายนะครับ นี่ก็หลายร้อยโตได้ครับพี่น้องนี่ เที่ยสิได้นะครับแต่ว่าอยู่ในน้ำก็จมนี่ก็อาจจะเคืองต่อเคืองเนาะเพราะว่าเขาก็เพิ่งเริ่มไข่นะครับพี่น้อง แล้วก็รอน้ำบกนะครับบ่าวสลามเฮ็ดระบบน้ำใหม่ก็สิบ่มีปัญหาแล้วครับพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสำหรับการฟักไข่หอยและให้มันออกนะครับรอติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวบ่าวสลามจะ พามาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับนะ อ่ากาว่าหอยมันกำลังเริ่ม ฟักจังใดนะครับมันจะนิ่มๆจังซี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่นี่นี่ มันจะนุ่มนะครับ เขาจังสิออกมาได้นะครับ นี่ครับนิ่มๆจากเปลือกแข็งๆนะครับแข็งพอสมควรแล้วก็จะเริ่มนิ่มแล้วก็จะเริ่มออกมาครับเหมือนตัวนี้ครับถ้ามันเอียงปั๊บนี่ มันจะเริ่มย่างลงมาหาน้ำเองมันนะครับนั่น กำลังย่างมาครับเป็นลูกหอยนะครับ อ่ะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ เป็นเกร็ดความรู้อีกเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ อ่าแบบประสบการณ์จริงนะครับ ข้อผิดพลาดได้หลายอย่างบ่าวสลามก็ได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังอีก เพิ่มเติมไปอีกเนาะครับเนาะขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจแล้วก็ติดตามนะครับพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเด้อกับบรรยากาศมื้อนี้ โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนไปปล่อยมาแล้ว นะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าโอ้ลืมอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ ถ้าสมมุติว่าในในกรณีนะครับ ในกรณีนี่ฝนบ่ตกนะครับพี่น้องต้องหดน้ำนะครับเนี่ยหดบ่เป็นหยังครับหดให้ดินมันซุ่มถ้าว่าซั่นเขาจะบ่ออกเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าห้ามให้ดินแห้งนะครับให้ซุ่มตลอดจังซี่แหละครับพี่น้องแต่ห้ามให้จมน้ำนะครับอย่าให้น้ำมันท่วมหอยก็พอแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับบ่าวสลามก็ได้เว้าไปพอสมควรแล้วเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าอีก คือเก่านะครับพี่น้องเด้อกับบรรยากาศฟ้าครึ้มอีกคือเก่าครับ ฝูงปลากำลังเล่นน้ำครับพี่น้องครับ